สวัสดีครับวันนี้มหาเชฟก็จะพาพี่น้องไปดูเมนูเมนู คอหมูย่างฟอยล์นะครับ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากไปดูกันเลยครับ ฟอยล์ในที่นี้บ่แมนไม้กวาดนะครับ คืออลูมิเนียมฟอยล์ครับไปครับพี่น้องจวด เงา เอาละครับพี่น้องครับวัตถุดิบก็อยู่ตรงหน้าแล้วครับ วันนี้เราได้คอหมูมาสี่ชิ้นกันเลยนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับ เครื่องก็มีรากผักชีตะไคร้ใบมะกรูด ซอสปรุงรสแล้วก็กะทินะครับนำเครื่องมาปั่นในเครื่องปั่นหรือตำโขลกเอาก็ได้นะครับสำหรับใครไม่เมนะครับ ใส่ซอสปรุงรสไปนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับพี่น้องชูรสก็ประมาณครึ่งช้อนชาครับน้ำตาลก็สองช้อนโต๊ะ ไข่ไปเลยพริกไทยป่นก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนชาก็ได้ครับตามชอบกะทินี่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับไม่มีก็ใช้นมก็ได้ครับน้ำมันหอยก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับพี่น้อง ได้แล้วก็นำมาปั่นในเครื่องปั่นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาเทหมักคลุกเคล้ากับคอหมูนะครับ หมักคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอย่างดีเอาไปทิ้งแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับทำไมถึงแช่ตู้เย็นก็กันบูดนั่นเองครับ เสร็จแล้วก็เตรียมไปย่างกันเลยครับ ไป จวดเงา สามชิ้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไป เผาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เผาไปเรื่อยๆครับ มาลองดูครับว่าก่อนสุกหน้าตามันจะเป็นยังไง หลังจากที่รอหมูเราก็มาทำน้ำจิ้มรอกันเลยนะครับ นี่นะครับ มีน้ำเชื่อมที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปพริกป่นลงไปครับ พี่น้องคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักชีฝรั่งนั่นเองนะครับ ที่เป็นซอยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใครชอบหอมชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เติมได้ตามใจชอบเลยครับ จะจะใส่ชูรสก็ได้แต่ผมไม่ใส่ครับเพื่อสุขภาพครับ ก็เป็นอันเสร็จน้ำจิ้มเอาก็มาหมูก็เสร็จพอด
แกะออกมาครับ หุยหุยี
ครับ หั่นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้พี่น้องกินแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับไป
นี่มัน เฮ็ดกินยากครับพี่น้องปานนั้นยังอยากอยู่
เงา เจอ
บ่คือบ้านเราเด้ มีเตามีหยังเรียบร้อย หุยหุยโอ้ย คือหมกนี่ล่ะ สีบ่ได้อะไรเนาะ หุยหุยพอได้อยู่ มาบัดนี้หั่นกินกันครับบัดนี้ หั่นใส่จานก่อนเนาะ ใส่ผักชีจักหน่อยพี่น้องเอ้ย คอหมูย่าง คอหมูย่างใส่ผักชีอำลำครับ คอหมูย่างเสิร์ฟกับน้ำ จิ้มแจ่วแซ่บๆครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้ารักกันแน่อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามและกดทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ